วัสดีครับก็เช่นเคยครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวยามเย็นครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพริกมาติดตามพริกที่ฉีโสมแดงพริกของไทยแล้วใครเป็นคนปลูกพริกตามมาครับฉีโสมแดงไหนคร,ครับผมครับแต่วันนี้ทีแรกผมว่าจะมาติดตามช่วงแรกพลาดครับไม่ทันช่วงแรกเก็บไปนะครับอันนี้เป็นช่วงที่สอง เดี๋ยวเราไปติดตามครับครับผมตามผมมาครับอ้าวเจอแล้วเจอแล้วอ้าวครับพี่สวัสดีครับพี่จ้าสวัสดีจ้าอันนี้พี่ชื่ออะไรครับช่วยแนะนําชื่อให้เกษตรกรรู้จักหน่อยครับชื่อสมบัติจ้าสมบัติที่ที่ที่ไหนครับแองเกตจ้าแองเกตอําเภอพนัจังหวดัดชลบุรีครับผมแล้วอันนี้คุณพี่ได้รู้จักกับสมแดงใครเป็นคนแนะนําครับคุณติ๊กค่ะครับผมแล้วตรงนี้อ่าพริกตรงเนี้ยพี่คุณพีทใช้ตรงเนี้ยพริกมันกี่เดือนแล้วครับพริกตรงนี้กี่เดือนแล้วครับผมเอาละสิ ไม่ที่ตั้งแต่ที่ปลูกมาครับที่ปลูกมาประมาณประมาณสี่เดือนอ๋อสี่เดือนใช่ไหมอ๋อพริกสี่เดือนแล้วตรงนี้ที่พี่ฉีดสมแดงเนี่ยอัตราฉีพี่ฉียังไงครับห้าวันครั้งค่ะห้าวันครั้งฉีตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มปลูกเลยค่ะอ๋อเริ่มปลูกเลยก็คือห้าวันครั้งห้าวันครั้งนี่คือไม่พลาดจ้ะไม่พลาดเลยครับผมแล้วนี่เอาอันนี้ อ่พริกตรงนี้พี่เก็บมาอันนี้มันเป็นงวดที่สองเลยใช่ไหมจ้ะไฟที่สองแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วไฟแรกนี่เก็บไปประมาณกี่โลครับประมาณสามร้อยฟโลสามร้อยฟโลรวมๆแล้วได้อยู่สี่ร้อยโลสี่ร้อยโลจ้โอ้ยสี่ร้อยฟโลงวดแรกสี่ร้อยฟาโลตรงนี้มันพริกมันอ่ากี่ต้นเก้าร้อยต้นเก้าร้อยต้นงวดแรกเก็บไปรวมแล้วแล้วสี่ร้อยฟาโลแล้วไอ้ที่เก็บนอกเหนือฟันนั้นไม่มีนะมีไหม บบม,มีประหลาดประไล่โอประหลาดประไลก็รวมแล้วก็สี400<ต>่ร้อยโลแต่วันนี้ที่มาโคผมมาคุยกับเจ๊าบาัตนี่คืองวดที่สองงวดที่สองแล้วอันนี้ก็เพิ่งเริ่มเก็บแล<ต>้วจ้ะโอ้โหครับพี่น้องกเอกษตรกรครับจะ,จะเก็บอยู่สองวนนันจะเก็บอยู่สองวันแล้วพี่น้องมาดูครับว่าดูสังเกตดูที่พีครับต้อง z ู o ไปดูครับนี่ดูเม็ดพริกครับนี่ครับดูครับเนี่ย มันออกแบบนี้ครับดูเม็ดครับนี่ครับโอ้โหดูนี่ครับโอ้พริกติ้มตูครับดู่ม่ดูครับแี่ดูนี่งวดที่สองนะครับไม่ใช่งวดแรกงวดแรกนี่มันดกว่านี้ไหมดกว่าครับอันนี้เจ๊บัตรบอกงวดแรกโดกว่านี้แต่นี่คืองวดที่สองนี่พริกสี่เดือนแล้วนะครับนี่ดูนะครับสังเกตดูเม็ดนี่ดูโอ้แล้วอันนี้เจ๊บัตรฉีดโสมแดงหมดไปประมาณ อ๋อแนจะเนี่ยกระปุกนี้ยังไม่หมดเลยยังไม่หมดเลย่โอ้เก็บแล้วช่วงแรกๆไอ้ที่400อโลนี่โลละโลพ่อให้80บมังร้อยนึงมั่งอะไรแปดสิบมังร้อยมั่งก็เก็บไปแล้ว400อโลโอ้สี่รอยโลลองคูมัยครับโลละร้อยอัดโลละร้อยมั่งโล80บปังคราพลิกเริ่มลงเก็บไปแล้ว4 0 0โลแต่นี่กําลังจะเก็บอีกกี่ร้อยโลยังไม่รู้พอดูเลยครับเนี่ยนี่พี่น้องดูครับนี่ครับผมไม่ได้โม้ครับผมไม่ได้ยาสมรักครับ แต่นี่โดโสมแดงเขาดีจริงๆครับครับผมแล้วอันนี้อยากให้เจ้ากว่าเจ้าบัตรกว่าความมั่นใจกับเกษตรกรว่าใช้โสมแดงนี้ประหยัดต้นทุนเยอะไหมครับช่วยตัดเล็กน้อยครับได้เยอะอยู่นะคะใส่ปุ๋ยไปแค่สองครั้งเองน่ใส่ปุ๋ยไปสองครั้งซื้อมาลุกยังไม่หมดเลยน่ะยังอยู่เลยคุณชิดโดยไอ้นั่นมันเหลือต้องคลอดลูกอ่ะใช่กระฉีดแค่วันครั้งห้าวันครั้งใช่ไหม ห้าวันครั้งห้าวันครั้งโอ้โพี่น้องครับแล้วโสมแดงชุดหนึ่งแค่พันเศษครับแค่พันเศษแต่เจบ,บัดเก็บพริกไปแล้วสี่ร้อยกิโลแล้วยังต้องเก็บอีกเท่าไหร่นะครับแล้วโสมแดงนี่แหวงไปยังไม่ถึงครึ่งขวดนะจะ้าประมาณนะั้นนะก็โสมแดงใช้เบ็ดเสร็จก็ตีคะสมแดงห้าร้อยแล้วปุ๋ยนี่ก็คือประมาณาไม่ถึงครึ่งลูกปุ๋ยลูกเท่าไหร่ครับ 800ซื้อมาแปดร้ <800 S 2> อย <800 S 2> ก็เบรกเสร็จก็ตีซะตอนนี้จะบัตรลงทุนค่าปุ๋ยลวตีซะเก้าร้อยบาทเก้าร้อยบาทนี่ก็คือดูพีครับแกไปแล้วสี่ร้อยโลแล้วดูครับอีกหมื่นเลยครับเนี่ยครับถามว่าอย่างนี้สโลแการของบริษัทครับใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีนี่ชัดเจนนะครับเพราะโสมแดงตนนะครับเพราะอันนี้โสมแดงเป็นอาหารชูาลังเพือชีวภาพจูดินงสี่ร้อยเปอร์เซนต์ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูดินปรับสภาพดินย่อยสลายวัชพืชใต้ดิน ทำให้พืชเจริญโตโปรัวตรงนี้จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับรากจะทําให้รากยาวรากกินอาหารได้ดีแล้วสังเกตดูครับนี่ครับใบจะใหญ่ใบเขียวเนี่ยครับดูใบพริกครับเนี่ยถ้าใบใหญ่ใบเขียวใบหนาอย่างครับพืชสมบูร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าพืชสมบูร้อยเปอร์เซ็นต์พบดูเขาผลิตพริกครับนี่ดูผลิตเม็ดครับเนี่สังเกตดูนั่นนั่นอะดูจะของสวนยกให้ดูเลยครับนี่ครับเนี่ยดูเม็ดครับดัดเจนไหมครับ ยอดไปครับดูครับเป็นไงครับนี่ดูความดอกโอ้โหครับผมแล้วอันนี้วันนี้จะเตียนแน่นอนครับคืออย่างนี้ใครถ้าใครได้ใช้หลุดนี่หลุดสิแน่นอนครับเพราะตัวนี้โสมแดงช่วยท่านลดต้นทุนได้จริงครับครับผมสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากเจบัตและต้องขอขอบคุณบริษัทอลีน่าเนื้อว์ที่ผลิตโสมแดงอาหารชุกําลังพืชชีวภาพยูนซีร้อยเปอร์เซ็นต์มาช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนได้ตัวจริงครับครับผมใครรู้จากเรา คนนั้นโชคดีโสมแดงรู้จักไม่รู้จนเออเย่ยิม <laughs>